เดี๋ยวเราจะมารวมพลัง Big Cleaning ครั้งยิ่งใหญ่ของออฟฟิศเราค่ะ ไป How to ทิ้ง ทิ้งไปเลย มา มานอนหรือมาทำงานคะ ใครจะเลิกกับแฟนดูไว้นะ ทิ้งไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ วันนี้เห็นชียืนอยู่หน้าออฟฟิศตัวเองแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าให้ทุกคนจำภาพนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะ renovate ครั้งใหญ่ของออฟฟิศเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชีก็เลยคิดว่าจะพาทุกคนเข้าไปดูก่อนว่า before ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคือเราอยู่ออฟฟิศนี้เนี่ยอยู่มาประมาณ ห้า ปีแล้วนะคะ คือทุกคนรู้ป่าวว่าสภาพออฟฟิศจริง ๆ ของชีอะรกมาก เดินเข้ามาชีก็จะหงุดหงิดแล้วก็แบบบอกพี่ชายว่าแบบเนี่ยพี่เอิร์ธ
มันรกขนาดเนี้ยนู่นนี่นั่น
แล้วพี่เอิร์ธก็พูดมาคำหนึ่งว่าออฟฟิศที่รกอ่ะคือออฟฟิศที่แบบมีชีวิตออฟฟิศที่ขายดี แล้วหลังจากนั้นชีก็แบบอ่ะเต็มที่รกเลย ทุกคนเข้ามาอู้ขายดีอย่างเงี้ยก่อนอื่นก็คือว่าก็คือว่าก็คือว่าใครปินตอนนี้ไม่รู้หรอกว่าพี่ชีอัดคลิปอยู่ อ่ะก่อนอื่นทุกคนอ่ะยังอีกยังหมดแล้วนะอ่ะชีทำกล่องความเห็นอันนี้นะคะ แบบทำมานานมากแหละใบแสดงความคิดเห็นว่าทุกคนอยากได้อะไรในออฟฟิศก็คือใส่ไว้ในนี้เลยนะคะ อันแรกเครื่องกดกาแฟเนสเปรสโซ่พวกเราต้องการคาเฟอีนบวกช็อกโกแลตด้วยค่ะอ่ะเนสเปรสโซ่ต้องเข้าแล้วนะ คอมใหม่ของโบนัสค่ะค้างเก่งไม่ไหว เพิ่ม speed อินเทอร์เน็ตชอบมากอันนี้ Care Bear ประจำตำแหน่ง เดี๋ยวก่อน อันนี้จะช่วยในเรื่องของอะไรก่อน โซนขนมกรุบกริบค่ะ เดี๋ยวได้ข่าวว่าทุกคนแค่นี้ก็น้ำหนักขึ้นกันแล้วนะเครื่องไล่นกตรงเสาไฟนะ นกมันทำไมหรอ
นกที่ใส่รถมา
อ๋อ Make up Station อ๋อ อันนี้น่าสนใจ ตู้เก็บรองเท้า เครื่องออกกำลังกายลู่วิ่งไฟฟ้า ถามจริง เก้าอี้ปรับนอน ถังขยะเพิ่มขึ้น ตู้เก็บของเพิ่มขึ้น เก้าอี้ปรับนอนทุกคน มามานอนหรือมาทำงานคะ อยากได้โต๊ะกว้างๆ จะได้มีพื้นที่ทำงานเพิ่มขึ้นงับ อยากให้ทุกคนใส่รองเท้าตุ๊กตา มุมิเป็นเพื่อนกันในออฟฟิศ ดูออฟดูรองเท้าเขาซื้อกันมาเป็นแฝดสองคน แล้วก็คือไม่ซื้อมาเผื่อพี่ชีด้วย งงมากแล้วทีนี้เนี่ยชีก็รับน้องครีเอทีฟและน้องผู้ช่วยขึ้นมาใหม่ และน้องนิมก็คือเหมือนแบบไม่มีเพื่อนนะ เหมือนเด็กใหม่แล้วโดนรับน้องอ่ะทุกคนนึกออกมาเปลี่ยนสีไฟชั้นวางเก็บ sample สินค้า ซึ่งเอาจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกคนคือชีคิดว่าชีสามารถทำให้น้องๆได้ครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารวมพลัง Big Cleaning ครั้งยิ่งใหญ่ของออฟฟิศเราค่ะ ไป How to ทิ้งทำได้ไหมเราทำได้
ทำได้ไหม เราทำได้ ทำได้ไหมฉันทำได้
เฮ้ย โอ้ my god ที่เขียนคิ้วกล่องในตำนานน่ารักอ่ะ
ใส่กล่องนั้นอะ ว่ามันแต่มันมี ฉันจะตาย
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยสะใจมากเลย พี่ชีเป็นคนทิ้งหนูไม่ทิ้งพี่เอิร์ธทิ้งไปเลยคุณเอิร์ธไม่อยู่ทิ้งไปเลย
พี่ชีคะ
เราต้องตัดใจ ใครจะเป็นคนกล้าทิ้งขวดเบียร์คุณเอิร์ธบ้าง ทิ้งไปเลย ใครจะเลิกกับแฟนดูไว้นะทิ้งไปเลย อันเนี้ยคุณเอิร์ธบอกให้เก็บไว้แต่ชีว่าขายไปเลย
พี่ชีคะ
ครับน้องมู
วันนี้เดี๋ยวหนูอ่ะจะแจ้งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดภายในวันนี้นะคะ
อุ้ยวันนี้ชียุ่งมากเลยน้องมูถ้างั้นชีฝากให้ธนาคารออนไลน์กสิกรไทย เค บิส กับน้องมูเนี่ยจัดการให้ชีเลยได้ไหมเพราะว่ายุ่งมากจริงๆวันนี้บอกได้เลยกำลังแบบ enjoy กับการโละของมาก
เอาแล้วถ้าอย่างเงี้ยเกิดหนูยักยอกโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองอะคะ
ระบบเขาคิดมาให้แล้วสำหรับคนแบบเราไงมันจะต้องมีคนที่เป็นแบบเราแน่ๆซึ่งก็คือถ้าเกิดน้องมูอ่ะจะทำรายการอะไรยังไงชีก็ต้องกดยืนยันอยู่ดีความคิดนี้อ่ะอ่ะจบนะจ๊ะน้องมู
อ่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูไปจัดการให้ค่ะ
เอ้ยน้องมูเดี๋ยวชี้หาฝากหาที่อยู่ไอ้ที่เราจะบริจาคตุ๊กตาให้น้องแปะหน่อย
ได้เลยค่ะ
ดูไปดูมามันก็น่ารักนะเอาไงดีอะเลิศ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 ไปโละต่อเอาให้เกลี้ยง
เราต้องไปใส่เสื้อใหม่
เดี๋ยววันนั้นอาจจะไปดูโฮมโปรด้วยกันก็ได้คือไปเลือกแสงไฟคือพี่จะเปลี่ยนไฟพวกนี้ออกให้หมดเพราะว่าไฟพวกนี้มันแบบเดี๋ยวก็ขาวบ้าง warm white บ้างเหลืองบ้างใช่ไหม
ทั้งหมดเรียนความร้อน
สวัสดีค่ะ ครูค่ะ วันนี้คุณจะสอนเรื่องอะไรคะ
นี้นะคะก็จะเป็นราคาของโต๊ะนี้นะคะ ที่นักเรียนชอบนะคะ ว่าน่าจะเป็นโต๊ะตัวนั้นแหละ เพราะว่าชีรู้สึกว่ามันนั่งได้เยอะรวมไปถึงในอนาคตเนาะเผื่อจะขยงขยายก็สามารถนั่งได้อีกหัวท้ายอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
ตอนนี้ก็เลยเลือกสีว่าเราแบบชอบสีไหน แต่คือจริงๆเราค่อนข้างเร่งแล้ว เพราะว่าแบบธุรกิจของเรามันเติบโตใหญ่จนแบบยิ่งใหญ่แล้วอะมันก็ต้องแบบไม่ทัน
ก็ต้องรีบนิดนึง
ใช่ต้องรีบนิดนึง คราวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสีวอลนัทกับสีขาว แต่ว่าคือส่วนตัวแบบจากที่เคยใช้มา เราเคยใช้แบบโต๊ะเรียนสีขาวว่าสุดท้ายมันเลอะเว้ย
อ่ามันเลอะ
หนูก็เลยคิดว่าแบบนี่ชอบสีแบบอะไรแบบนี้อ่ะ
อ่าน้ำตาลอ่อนๆ
เออ แต่มันต้อง made to order สามสิบวันไง
สีไม้ โอ้โหก็ได้นะคะ
อ่ะ ตอบพร้อมกัน
ได้ค่ะ
อ่ะน้องบิวชอบอันนี้แน่ๆน้องมูบอกเพราะว่าไม่ต้องวุ่นวายกับอีพวกเรา
เวลาหนูชวนคุยเขาก็ไม่รู้
แต่ราคาคือถ้าซื้ออันนี้คือทุกคนใช้เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวนะเก้าอี้เก้าอี้พลาสติกนะ คือตอนนี้นะคะ เรากำลังลังเลเก้าอี้ตัวนี้อยู่ แก๊งคอนแวนเราทุกคนน่ะก็คือชอบหมด รอหนุ่มสวนกุหลาบมาอยู่ว่าเขาจะว่ายังไงบ้างแต่จริงๆเก้าอี้ตัวเนี้ยทุกคนคือมันเกินงบไปเยอะมากเลยค่ะ มันอยู่ที่ประมาณแบบหมื่นห้านะคะ แต่ตอนแรกชีตั้งงบไว้หนึ่งหมื่นแต่ก็คิดว่าแบบเอออยากสู้นะ เพื่อความสบายเพราะว่ามันเอนได้เยอะมาก
ไม่มันเป็นเก้าอี้ ergonomic chair
อ่ะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ส่วนเป็นนี้เป็นเซลล์นะ เซลล์แล้วหนึ่งน้องบิวเป็นไง ชอบปะ สรุปว่าตัวนั้นเนาะ เลือกมาตั้งนาน เลือกตัวนี้ค่ะ
ทำไมสุดท้ายมากันเยอะขนาดนี้
อยากให้ทุกคนได้มาแบบลองนั่งจริงๆฝึกเอาที่ทุกคนชอบ
แทดนทุกคนตอนนี้นะคะออฟฟิศของเราเนี่ยก็ renovate เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ งั้นพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเต้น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  จริงๆแล้วเนี่ยออฟฟิศเราเนี่ยคือชี้อะเช่านะคะทำให้ไม่สามารถที่จะรื้อพื้นทาสีอะไรเงี้ยต่างๆได้นะคะ ก็เลยแบบปรับปรุงเท่าที่เราจะปรับปรุงได้นะคะเพราะคิดว่าในอนาคตอีกประมาณสัก สามถึงสี่ ปีเนี่ยเราจะมีการเคลื่อนย้ายออฟฟิศนะคะเพราะว่าเราจะรับบุคลากรมากขึ้นเนาะคุณเอิร์ธ โซนนี้เนี่ยก็พบกับท่านประธานบริษัทก็สวัสดีท่านประธานทั้งสามท่านนะคะ ตรงนี้เนี่ยเก็บพวกเอกสารต่างๆนะคะ จัดวางไว้อย่างดีเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นหนี้เท่าไหร่แล้วเนาะคุณเอิร์ธเนาะตรงนี้เนี่ยโซนที่แบบรกสุดๆ เพราะว่าคือชีอะถ่ายงาน YouTube เยอะใช่ปะแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนชุดเยอะเพราะว่าชีชอบทำ reel ที่เป็นแบบฝาแฝดด้วยอะก็เลยแบบอ่ะต้องเปลี่ยนชุดเยอะก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็หลังๆมาชีเริ่มมีการแบบขายเสื้อผ้าของตัวเองแหละถัดมาโซนนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เวลาที่เราจะส่งของต่างๆแบรนด์อาชิตาตอนเนี้ยก็คือยังเป็นระบบแพ็คเองส่งเองอยู่นะคะ หลังจากที่เราแพ็คเสร็จเนี่ยก็จะมาวางของไว้ตรงนี้ เพื่อให้ทีม Messenger เนี่ยเตรียมของเอาไปส่งที่ร้านเคอรี่ของเราเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นตัวอย่างนะคะของงานผ้าในอนาคตอันใกล้ของเรานะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ซื้อชั้นวางจัดระเบียบมานะคะ ก็ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ตอนแรกตู้ตัวนี้มันเคยไปอยู่ตรงนั้น แต่เราก็เคลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะคะ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นโล่รางวัลนะคะ ล่าสุดที่เราได้เนี่ยก็คือว่าเราได้เป็น Best Eyebrow Gel นะคะของ Eve and Boy เนี่ยค่ะที่ทำขึ้นมาเพราะว่าที่เห็นคิ้วของเราแบบตำนานนะเนาะแปดปีแล้วก็ยังคงขายดีอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยคนมาทักเยอะมากเลยนะ เป็นม้วนฟิล์มของพี่เอิร์ธนะคะ ที่พอใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมาวางตรงนี้ ทุกคนรู้ป่าวว่าแว่นตรงเนี้ยชีเคยจะแบบทิ้งแบบทิ้งเลยอะทิ้งเลยแล้วพี่เอิร์ธก็เลยแบบเก็บเนี่ยเผื่อชีจะถ่ายนู่นนี่นั่นก็เลยจะหยิบไปใช้เลย สุดท้ายไม่ได้ใช้จริงอะค่ะแล้วก็มีพวกเสื้อยืดอาชิตานะจริงๆแล้วเสื้อยืดอาชิตาที่ทำตอนทำบุญวันเกิดเนี่ยก็ยังมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะ ทุกคนสามารถมาร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ อันนี้น้องๆอาชิตาแฟมิลี่นะคะ เคยมาเซอร์ไพรส์เขียนอวยพรให้ชีอะไรเงี้ยก็น่ารักมากการ์ดที่ทุกคนเขียนให้ชีอะชีอะเก็บไว้แบบ ทุกอันพอชีอะมีความคิดว่าตอนที่ชีแบบว่างไม่มีอะไรจะทำแล้วอะชีจะเก็บมาอ่านอะไรเงี้ยเออมันรู้สึกดีเป็นคนชอบเก็บการ์ดอยู่แล้วนะคะเปิดออกมาก็จะเป็นตู้ที่วางของอาชิตาต่างๆที่มีขายในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลยหน้าตาอย่างนี้นะอันนี้ก็คือเป็น tester ต่างๆนะคะส่วนอันที่สามก็ยังคงเป็นตัวอย่างสินค้าเก่าๆที่มันหมดไปแล้วเช่นแปรงเนี่ยเราทำมาจนถึงรุ่นที่เก้าแล้วค่ะทุกคนซึ่งคุณเอิร์ธเนี่ยเขามีความคิดว่าในอนาคตอาจจะทำ museum อาชิตาไปเลยไหมล่ะคุณเอิร์ธคือคุณเอิร์ธได้เก็บของอาชิตาไว้ทุกอย่างจริงๆค่ะแล้วก็จะมีพวกทิชชู่เปียกนะคะไว้ให้น้องๆเนี่ยเวลาไปทำความสะอาดที่หน้าสาขานะคะแต่อีกหน่อยอ่ะเราอาจจะมีแบบทิชชู่เปียกเป็นของเราเอง แล้วก็เทียนหอมอาชิตานะคะล่าสุดเอ้ยทำไมเราไม่จุดเทียนกันอ่ะวันนี้น้องมูทำมาแกล้งๆก่อนเนาะคุณเออทำมาแบบตอบโจทย์เจ้าของแบรนด์ <laughs> คือทำมาแค่หนึ่งร้อยชิ้นจริงๆเทียนหอมเนี่ยเราจะออกตั้งแต่เดือนประมาณมีนาเมษาเลยทุกคนคือมันมีปัญหาเยอะมากคือหลังๆมาเราทำอะไรอ่ะเราต้องการให้มันออกมาแบบ work ที่สุดซึ่งตอนนั้นอ่ะเราผลิตออกมาแบบเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยมาลองจุดกลิ่นแล้วปรากฏว่ามีหลายคนเนี่ยไม่ได้รับกลิ่นซึ่งทุกคนไม่ได้เป็นโควิดนะคะมันเหมือนบางคนได้กลิ่นบางคนไม่ได้กลิ่นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรออกมาให้แบบมันเป็น first impression ที่ดีก็เลยมีการทำใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ นี่ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราใช้งานทุกวันเพราะเวลาเราจะแพ็คของเนี่ยเราก็จะมาหยิบจากตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนโซนช้อปปิ้งว่ากันง่ายๆเหมือนแบบ shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตคือเราอยากได้สิ่งไหนก็หยิบไปอะไรเงี้ยอันที่หลุมหายไปตรงเนี้ยก็คือของหมดนะคะเพราะว่าขายดีมากจริงๆอ่ะช่วงนี้อาชิตาฮอตมากก็จะมีตรงนี้เป็นนิตยสารของสตาร์ทอัพค่ะตอนนั้นก็ได้ไปสัมภาษณ์เป็นยุคแบบอาชิตาแซบแต่ว่าเดี๋ยวใกล้จะเปลี่ยนสีผมแล้วนะใกล้จริงๆทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่เรียบร้อยมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญมากสำหรับอาชิตาก็คืออันนี้กิบดำ
ของประจำตัว
จริงๆแล้วควรต้องเป็นพรีเซนเตอร์ได้แล้วคือเสื้อมันหลวมต่างๆอีเนี่ยได้ใช้บ่อยมากกว่าหนีบเอกสารอีกทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นน้องแบบีตอนนั้นอาชิอยากได้เลยอยากให้น้องมากวักเงินกวักทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเกะของน้องๆแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็จะเป็นตู้แช่กล้องแล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะโซนน้องมูกับน้องโบนัสซะหน่อยน้องมูเราตำแหน่งอะไรเนี่ย
ค่ะ Sales and Marketing ออนไลน์ค่ะ
อ่าอ่ะโบนัสโบนัส
Sales Marketing Retail ค่ะ เป็นดูโอ
เราถามซะหน่อยน้องมูเรามีทั้งหมดกี่สาขา
ยังไงคะ ออนไลน์เราจะมีขายที่ ไลน์ Official ไลน์ My Shop Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะอ๋อแล้วมีเว็บไซต์ด้วยค่ะ archita official dot com
เอาแล้วนั่นไง อ่ะเรามาทดสอบคุณเอิร์ธบ้างคุณเอิร์ธตำแหน่งอะไร
เป็นทุกอย่าง
เรียกได้ว่าเป็นเงาของอาชิ
เป็นคนใช้งาน
เราตอนนี้เรามีพนักงานกี่คนละ
เก้าคน
เก้าคนในอาชิตา
ใช่
และก็เคอรี่อีกนะคะ
อีกสองคนเป็นสิบเอ็ด
ใช่คือตอนนี้ก็คือเริ่มเยอะพอเริ่มเยอะปุ๊บคุณเอิร์ธก็เลยแบบมีความเริ่มเบลอร์ในเรื่องของแบบการจ่ายเงินลูกน้องด้วย
พูด
นี่คุณเอิร์ธว่าไปแล้วคุณเอิร์ธต้องมาฟังอันนี้นะเนี่ย คือที่ผ่านมาทุกคนคือชีเนี่ยยุ่งวุ่นวายมากเรื่องการแบบ renovate ออฟฟิศแล้วไหนจะงานส่วนตัวของชีอีกเนี่ยต้องบอกเลยว่าโชคดีมากที่ได้ K BIZ เนี่ยมาช่วยชีนะคะ ซึ่ง K BIZ เนี่ยจริงๆแล้วเขาคือ Digital Banking Platform ค่ะ ที่จัดการเงินง่ายนะคะ ว่ากันง่ายๆเลยก็คือบริการธนาคารออนไลน์ของธนาคารกสิกรไทยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยจัดการเรื่องเงินได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอบโจทย์คนที่ทำธุรกิจแบบชีมาก เพราะว่าเขาจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ชีว่ามันสะดวกแล้วมันก็ครอบคลุมมากๆ อย่างฟีเจอร์หนึ่งที่ชีชอบมากๆเลยก็คือ การกำหนดผู้ใช้งานค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีผู้ช่วยหรือว่าเลขา หรือว่าคนที่จะทำบัญชีเราเนี่ยดึงเขานะคะมาดูแลได้ รวมไปถึงเราสามารถเลือกได้หลากหลายคนด้วยค่ะ ก็คืออย่างชีเนี่ยเป็นคนที่ยุ่งมากๆเลยนะคะ ก็คือมีเรื่องให้ต้องจัดการ ก็เลยจะตั้งน้องผู้ช่วยเนี่ยเป็นผู้ทำรายการว่าต้องโอนจ่ายอะไรบ้างนะคะ ซึ่งชีเนี่ยสามารถโอนได้หลากหลายรายการด้วยค่ะ พอชีเช็คดูแล้วว่าถูกต้องเนี่ยก็แค่สแกน คิว อาร์ code จากนั้นเนี่ยก็กดอนุมัติผ่านแอป K Plus ได้เลยอย่างปลอดภัยค่ะทุกคน และที่ถูกใจชีมากๆเลยนะคะ ก็คือโอนเงินต่างประเทศได้แบบสบายเลย เพราะว่าตัวชีเองเนี่ยเป็นคนที่แบบนัก pre-order ในตำนานชอบสั่งของจากต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย K BIZ นะคะเขายังพิเศษค่าธรรมเนียมโอนเงินไปต่างประเทศอยู่ด้วย ซึ่งมี K BIZ แล้วเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของชีมากก็อย่าง K BIZ เนี่ยก็ดีมากเพราะว่าเขามาช่วยในเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆ ตอนนี้แบบชีก็เลยไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าจะดูหลักฐานการเดินบัญชีก็สามารถเช็คหรือว่าดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะคะ ซึ่งรวมไปถึงเขามี e-slip ที่สามารถเช็คได้ด้วยก็คือไม่มีพลาดแน่นอนค่ะทุกคน เรารีวิวมุมนี้กันต่อนิดนึง มุมนี้เนี่ยก็คือเป็นมุมโซฟาเขียวนะคะ จะบอกว่าโซฟาเนี่ยเป็นมุมที่ชีนั่งทำงานบ่อยที่สุด เพราะชีเป็นคนแบบไม่ชอบนั่งทำงาน ชอบนอนทำงาน แล้วก็แบบชอบนอนแล้วก็นั่งทำงานไปเลยนะคะ แล้วเราก็เลยเอาพรมนะคะจากอีเกียเนี่ยมาตั้งนะคะ เฮ้ยเราลืมแบบรีวิวโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะที่เป็นที่เราซื้อมาใหม่เนาะ ก็จะเป็นโต๊ะที่ทุกคนอ่ะถูกใจ แต่จริงๆชีชอบมากเพราะอะไรรู้ปะมันขาว เพราะมันขาวปุ๊บอะมันเหมือนแบบเวลาเราเซลฟี่มันเหมือน reflect ที่ตีขึ้นมา ไฮไลท์ก็คือตัวนี้ที่ทำให้การ renovate ออฟฟิศของเราเนี่ยก็คือแบบพุ่ง งบพุ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เป็น ergonomic chair นะคะ ก็คือเป็นเก้าอี้ที่มันจะรับกับสรีระร่างกายของเรานะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนระบบไฟด้วยค่ะทุกคน แล้วไฟของเราก็คือมีการเปลี่ยนสี เพราะว่าตอนแรกอ่ะคือมันจะเป็นสีแบบออกแนวเหลืองๆ แต่ว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่ชิ เวลาเราจะดูพวกสีต่างๆ อย่างสีอะไรแบบนี้ให้ดูแบบให้ดูงานผ้า ให้ดูงานผ้าแบบแกล้งๆไปก่อน คือเวลาเราใช้แบบไฟสีขาวอ่ะ มันจะเห็นสีของจริงอ่ะ เนี่ยทุกคนก็คือมันก็จะเป็นแบบสีที่เราสามารถเห็นได้จริงๆว่ามันคือสีอะไร คือบางทีสีอ่ะมันมีความสำคัญมากๆในเรื่องของแสง เพราะถ้าเราเจอแสงแบบไหนอ่ะสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามแสงค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นการ renovate ออฟฟิศของชีนะคะในชั้นล่างค่ะ ซึ่งชีรู้สึกว่าการที่เราได้ปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยชีว่ามันทำให้ mood ของการทำงานของทุกคนอะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกเลยว่า K BIZ เนี่ยเป็นตัวช่วยของชีมากๆเลยนะคะ ในช่วงที่ renovate เนี่ยคือแบบยุ่งวุ่นวายมาก ยิ่งแบบมีพนักงานหลายคนนะคือมันทำให้เหมือนหลากหลายความคิดรวมไปถึงเราด้วยที่ต้องแบบจัดการทุกอย่างเลย แล้วก็ยิ่งสิ้นเดือนแบบเนี้ยคือชีต้องโอนเงินจ่ายซัพพลายเออร์เยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งชีเนี่ยก็สามารถใช้ K BIZ เนี่ยเป็นตัวช่วยของชีในการโอนเงินได้ครั้งละหลากหลายรายการนะคะในคำสั่งเดียว สะดวกมากเพราะว่าชีแค่สร้าง template ไว้ พอชีจะจ่ายเงินเนี่ยชีก็แค่กดโอนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ และยังสามารถตั้งเวลาโอนไว้ล่วงหน้าได้ด้วยนะคะเผื่อชียุ่งมากๆจนลืมโอน สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เลยนะคะ เดี๋ยวชีจะแปะไว้ให้ใน description box เลย หรือว่าไปดูรายละเอียดได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนชีก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ไปทำงานต่อและ happy มากวันนี้ได้ออฟฟิศใหม่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย